เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชน ที่ติดตาม รับฟัง ธรรมะ ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็จะมาปรารภ ธรรมะ ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ทุกท่านทุกคนนะที่มีความ ทุกข์ มีความเสียใจ มีความท้อแท้ มีความ ผิดหวัง หมดหวัง สิ้นกำลังใจ ที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไป หรือท่านที่กำลัง มีโรคภัย ไข้เจ็บ เบียดเบียนอยู่ ฉะนั้นชีวิต คนเราก็ไม่สามารถ ที่จะ เป็นไป ดังที่ใจเราคิด ดังใจเราหวังได้ ทุกอย่างก็ ล้วน ขึ้นอยู่กับ กรรมคือการกระทำ ของเรา ตั้งแต่ อดีตชาติ จนถึงกรรมในปัจจุบันชาติ ฉะนั้นทุกชีวิต ที่เกิดมา ไม่ว่าจะคนรวยคนจน หรือว่าใครก็ตาม ล้วนเป็นไป เพราะ กฎ ของคำว่ากรรม เรื่องกรรมนั้นสลับซับซ้อน ยากจะอธิบาย แต่ ทุกชีวิต ที่เกิดมา ล้วน กำลังเดินทางไปสู่ความตาย ด้วยกัน ทั้งหมด ทั้งสิ้น พบกัน ก็เพื่อ รอเวลา พราก เจอกัน ก็เพื่อรอเวลาจาก ได้ ก็เพื่อรอเวลาเสีย มีก็เพื่อ รอเวลาหมด ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสัจธรรม มันเป็นอย่างนี้ เป็นเช่นนี้ สัจธรรมความจริง คือความตาย ชีวิต เป็นของไม่แน่นอน แต่ความตายเท่านั้นคือของแน่นอน ทุกชีวิต มีจุดจบคือความตาย เคยเห็นข้อความบทหนึ่ง ที่ มีคนแต่งไว้ เขาบอกว่า ยามมีทุกข์ นึกถึงตาย ก็คลายทุกข์ ยามมีสุข นึกถึงตาย คลายหลงไหล ยิ่งยามโกรธนึกถึงตาย สบายใจ ยามไหนๆนึกถึงตาย สบายจริง ฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย ก็ควร เตรียมตัว ก่อนตาย เตรียมตัวที่จะเดินทาง จากภพนี้ไป จากพ่อแม่เราไป จากลูกหลานเราไป จากสามีจากภรรยาเราไป เตรียมตัวอย่างไร ก็ควรที่จะสั่งสม บุญกุศลคุณงามความดี หาโอกาสสั่งสมบุญไว้ เพราะว่าบุญนี่แหละ จะติดตามเราไป ส่วน ลูก ภรรยาสามี พ่อแม่ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ก็ล้วน ต้องทิ้งไว้ ข้างหลัง ก่อนตายก็ทำตา ปริบๆน้ำตาไหลพรากพราง เสียอกเสียใจตื่นตระหนก เพราะว่า ไม่สามารถที่จะ นำ สิ่งของเหล่านี้ติดตัวไปได้ ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย ที่เคยทำคุณงามความดี เคยทำบุญเคยทำทาน ก็พยายามนึกถึงบุญกุศลที่ตนเอง ทำไว้ให้มากๆเพราะว่าจิต ก่อนตาย ถ้าคิดถึงสิ่งที่ดี ก็ไปที่ดี คิดถึงการกระทำที่ชั่ว ก็ไปที่ชั่ว เพราะว่าจิตเศร้าหมองก็ไปที่ชั่ว ถ้าจิตดีเบิกบานแจ่มใส ก็ไป ที่ดี ก่อนนอนควรนึกถึงบุญ ที่เราเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นเคยทอดกฐินทอดผ้าป่า เคยใส่บาตรเคยทำบุญที่ไหน ก็พยายามนึกถึงบุญอันนั้นเอาไว้ ไม่ใช่ก่อนนอนนึกถึงอดีตบ้าง อนาคตบ้างเสียใจบ้างดีใจบ้าง วาดวิมานอยากรวยอยากสวย กว่าจะหลับตาลงได้ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น แต่ไม่เคย คิดถึงบุญ กุศลที่เราเคยทำเลย มัวแต่พะวักพะวงถึงอดีต อดีตบ้างอนาคตบ้าง จิตใจ เร่าร้อน กระวนกระวายถ้าเกิดตายในขณะนั้น ไปที่ไม่ดีแน่นอน ตายเพราะความโลภ ก็ไปเกิดเป็นเปรต ตายเพราะความโกรธ ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ตายเพราะความหลง ก็ไปเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จงระวัง เอาไว้ ความคิดนี่แหละ ใจเรานี่แหละสำคัญ ธรรมะสั้นๆพอเตือนจิต สะกิดใจ อาจจะ เศร้าและก็ เหงา ไปนิดนึง แต่นี่ก็คือสัจธรรมของชีวิต ให้ท่านทั้งหลายนึกถึง ความตายความพลัดพราก เจริญมรณานุสติ จะได้ เป็นเกราะ ป้องกัน เวลาเราจะตายหรือว่า เจอความพลัดพรากเราก็ จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ไม่เชื่อท่านทั้งหลาย ก็ลองทำดู ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมี แด่ญาติธรรม ทุกท่านทุกคน บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม